น่าจะคิประมาณ <laughs> พันเท่าไหร่วะ เฮ้ย 2,500 เฮ้ย PJY Gamer เสนอตอนเมื่อ Ignis ไม่ใช่ mage อีกต่อไปให้เสียภาษาไทยโดยลำโพง
ถ้ามึงออกขวานแล้วมึงไม่ออกสเปียร์ลองมันจะไม่เป็น combo set อาหารเช้านะ
ใช่ มันจะไม่เป็น Happy Meal
ส่วนกล้ามโชว์ไปที
เฮ้ย คุณปู่กูตีทีละ300นะเว้ย ไอ้นี่มันเวทป่ากูอีกแล้วว่ามันเป็นอะไรวะเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าเล่นไปเล่นมามันกลายเป็น meta ทำไงวะเนี่ย หลวงปู่สเปียร์ลอง แล้วดอยเซอร์ก็ปักเอสไว้ให้พร้อมกับสเปียร์ลองเงี้ย อุ้ย
<laughs>
เฮ้ยอันติ
ขวานสเปียร์ลอง
ใช่ แบบถ้าเกิดว่าอิกนิสธรรมดาอยู่แบบ อยู่ B อย่างเงี้ย แต่แบบ ถ้าสเปียร์ลองคือ S 2ตัวอย่างเงี้ย ตูม เชี่ยมันจะไหลโก้มา
อุ้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูจะกด skill สองเต็มที่เลยแม่ง execute
สเปียร์ลองกูมาแล้วนะ
เฮ้ย
เชี่ยกูขอแรงจัดๆอ่ะ 400อ่ะ
เหี้ย มา
สเปียร์ลองต้องผสมกับอะไรหรือป่ะ
ผสมกันไปละ
ฟอร์ตี้
เชี่ย
เฮ้ยเสื้อฟ้าดีกว่าวะเออว่ะเสื้อฟ้าเสื้อฟ้า
เข้ามาดิ
อุ้ยเฮ้ยกูว่ากูงัดกับเชี่ยนี้ไม่ได้เนี่ย
กดวีคให้กดวีคให้มันกูไม่เข้า
งัดไหวป่าวะสวยสวยสวย โอ้ ว่ากูเข้าต่อไม่ได้ละเลือดน้อยเกิน
มา ไปไหน
ไปไหนแล้ว
หืม หืม หืม
เป็นแครี่ที่มีสตันถึงต่อไปก็ดาบม่วงยูเรียลแบนเพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตี เฮ้ย หรือว่าจะออกพวกทารอนดีวะ
ไหนบอกจะออกเบอร์ลิ
บอกตอนไหนไม่มี บอกออกฟอร์ตี้
อ๋อ
แต่ได้ฟอสเคปมาแทนไง
อะไรล่ะ
เราต้องฟอสเคปแทน
อะไรล่ะฮะ อะไรล่ะ
อะไรแล้ว
หืมหืม
อะไรเล่าเจอ
ทุบมา
ตีธรรมดาเคาะหน้าไปเลยสตันหนึ่งทียังไงเล่า
ทุบมาดิ ทุบมาดิ หืม เป็นไง
เดี๋ยวมึงเอาจริงเหรอ
ไม่ได้ละ
กูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
คุ้มคุ้มได้ป่าคุ้ม
อ๋อ คุ้ม โอเค คุ้มก็คุ้ม เฮ้ยใครมา
มา บัตเตอร์ฟลายมาแล้ว
พ่อมา เชยออกอะไรต่อดีวะ มีคำแนะนำไหมเชลลอนไม่สมควรออกแล้ววะต้องเป็นพวกกันเวทละ กันเวทแล้วก็ปิด damage แรงๆอีกอันหนึ่งอ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วถ้ากันเวทแล้วปิด damage แรงๆอีกอันหนึ่งมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะนอกจากเฟนริวทูธ
<chuckles> ผิด damage
ปิด damage แรงๆไงจะเป็นชิ้นไหนไปได้วะ มีคลิกับเฟนริวทูธอ่ะให้เลือก
กูขอเลือกเพนริวแล้วกันกูขอเลือกเพนริวแล้วกันเพราะว่ามันเป็นของแพง
อ๋อเป็นของแพง
ของแพงก็น่าจะดีกว่า
ที่นี่มันทุนนิยมนี่หว่า
เนี่ย อะไรไรแก๊ก อืม
มันไม่ออกมาแล้วว่ามันกลัวสเปียร์ลองกู อยากโดนบัตโดดจังเลยครับ เดี๋ยว บอกว่า
ร้อง
อยากโดนโดดไม่ได้โดนดูด อุ๊ย
ทุบมา ทุบมา
เคาะรัวๆตูม
ทุบมา
legendary ยอนฟิกเอ้ยไม่ใช่ทอนฟิก 9.58
หมดแล้วต้องเติมหมด
กูออกคีย์ก่อนแล้วกันมันแพงไปว่ะ
<chuckles>
ไม่มีตังค์อยาก solo queue ทอนว่ะ ทอนอยู่พุ่มล่างชัวร์ เฮ้ยอย่ายุ่งนะ solo queue solo queue โอ้โหมีคนยิงช่วย มันดึงได้ไวจังวะแบบ กูดาว
มันของลด cooldown ล้วน
เอาแล้วจ้า เฮ้ยกูว่ากูไปช่วย โอเคเขารอดละ ดาบคิมาแล้วครับนอนๆ น่าจะคิประมาณ <laughs> พันเท่าไหร่วะ เฮ้ย 2,500 เฮ้ย
ก็ ตีธรรมดานะ
กูคิ 2,500 โหล เชื่ออะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยขี่โคตรแรงเลย
2,500 ไม่ได้รูนแรมเพจนะครับ ถ้ารูนแรมเพจนี่ 3,000 อัพเลยเนี่ย ของแค่เนี้ยไม่ได้แบบมีอะไรแบบ หรูหราไฮโซด้วย โอ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
ยิงยิงเรียบร้อย
ไม่เอาจังวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมกูมีคีเวทด้วยวะคีเวทมันมาจากไหนวะ อ๋อที่กูตีเป็นเวทอะเหรอ จาก passive กูเหรออะไรวะ
อันนี้ไม่รู้
เฮ้ย คีเวทมาจากไหนอะ อะไรอะ passive กูมีตีเป็นเวทด้วยเหรอเอ้า ไม่ใช่แล้วมันคีเวทได้ตอนไหนวะเนี่ยเอาละ ความบันเทิงเกิดขึ้นละ
ต้องมาแล้วอ่ะ
ไอเชี่ยมันคีเวทจริงๆนะมึงดูสิ
เออ
นี่คีเวทดิ378นี่เวทก็มาทีเปต้ากูละไม่ให้ ทีตัวนี้ละมีคีเวทเออ
เหี้ยแต่ คีกายมันแรงกว่าดิ
ฮะ
คีกายภาพมันทีละ1,800 1,800นะ
เน้นความตื่นเต้นเฉยๆไง
พัน
ได้ความตื่นเต้น เฮ้ยแต่ถ้ามันมารัวๆก็แรงอยู่เพราะมันก็ตีเร็วไง
เออมารวมมันได้อยู่
ก็อารมณ์แบบแวนไฮบริดปะวะแบบมีทั้ง damage กายและ damage เวทอะ
ไอ้เหี้ยแบนไฮบริดกูไปเล่นแบนสายเวทดีกว่าเชี่ย คือมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ยถึงทีมตรงข้ามไม่กล้าเล่น
เออมันกลัวสเปียร์ลองกู
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้โห ล่วงไปดิครับ
Legendary! Your team has destroyed a tower.
มันไม่กล้าทุบกูเลยอ่ะ
Ground control, we have ignition.
เฮ้ย damage ก็ไม่ธรรมดา